ถวายอาหารอย่างไรให้ถูกต้อง และพระภิกษุ รับประเคนไปแล้วฉันไม่ต้องอาบัติ ทุกวันนี้ คณะญาติโยมทุกๆท่านก็มีการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกๆวัน ถือว่า เป็นการทำบุญ และก็เกี่ยวพันกันทุกวันใช้ทุกวันทำทุกวัน แต่ทีนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่อาตมาเคยไปเจอ อย่างเช่น พระภิกษุรับภัตตาหารแล้ว แต่คณะญาติโยมนั้นไปโดนภัตตาหารเข้า นะพระภิกษุก็ ตำหนิติเตียน นะบอกว่าอย่าไปถูกต้องอาหารที่ประเคนแล้วเพราะจะทำให้ขาดประเคน ในลักษณะอย่างนี้ นะโยมบางคนที่ทำบุญทำกุศลก็ทำให้ใจไม่ดี อาตมาก็เลยได้เก็บปัญหานี้มาเพื่อที่จะชี้แจงว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง การประเคนแล้วไปถูกต้องแล้วมันขาดจากการประเคน หรือว่ามันไม่ขาดจากการประเคนกันแน่ ก็ต้องมาศึกษาให้เข้าใจ ก็เลยจะนำมา พูดคุยกันในวันนี้ในหัวข้อว่าการถวาย ที่ถูกต้องเป็นยังไง และการถวายแล้ว มันขาดประเคน เป็นยังไง นะก็คือการขาดประเคนแล้วภิกษุจะนำมาฉันอีกไม่ได้ว่าเป็นเหตุให้ต้องอาบัตินั่นเอง นะก็เรียกว่าขาดประเคน ดังนั้นวันนี้เราต้องมาดูก่อนว่า องค์ประเคนมีอะไรบ้างโยมจะได้ทำถูกและพระภิกษุของเราก็จะได้ทำถูกเช่นเดียวกัน นะ แต่โดยมากก็เคยศึกษาเล่าเรียนกันมาไม่ว่าจะเป็นนักอยู่ในนักธรรม นะก็ได้เล่าเรียนกันศึกษากันก็อาจจะลืมไปบ้างก็เลยเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่น องค์ประเคนที่ถูกต้องนั้นมีอยู่ห้าประการ ประการที่หนึ่ง ของนั้นไม่ใหญ่เกินไป บุรุษที่มีกำลังปานกลางยกขึ้นได้ ข้อที่สอง เข้ามาในหัตถบาท ข้อที่สามน้อมเข้ามาถวาย ข้อที่สี่ ผู้ถวายเป็นเทวดามนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็ได้ ข้อที่ห้า พระภิกษุผู้รับประเคนด้วยกาย หรือของเนื่องด้วยกายก็ได้ นี่คือองค์ประกอบของการประเคนที่ถูกต้องมีอยู่ห้าประการ นะเรามาดูว่าประการแรกเป็นยังไง ท่านบอกว่า ของนั้นไม่ใหญ่เกินไป คือบุรุษที่มีกำลังปานกลางนั้นพอยกขึ้นได้ ของก็คือ เราจะเอาวางของนั้นบนโต๊ะที่ใหญ่ นะแต่ว่าบุคคลที่มี กำลังเนี้ยยกขึ้นได้ ของนั้นก็เป็นอันใช้ได้นะโยมจะยกสองคนสามคนนะก็ถือว่าของนั้นใช้ได้ นะบุรุษที่มีกำลังปานกลางก็คือว่าไม่ใช่ นักยกน้ำหนักนะถ้านักยกน้ำหนักนี่ก็ถือว่ามีกำลังมากเกิน นะแล้วก็ไม่ใช่คนที่อ่อนแรงไม่ใช่เด็กนะก็ถือว่า มีกำลังเท่าๆกับเราเป็นคนปกติธรรมดานี่แหละนะพอยกขึ้นได้ ในลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าของเราวางไว้ในโต๊ะ เยอะแต่ว่าบุรุษที่มีกำลังปานกลางเนี่ยยกไม่ได้ โยมจะยกสองคนสามคนมาถวายอย่างนี้ก็เป็นอันใช้ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ถูกต้อง ดังนั้นเวลาการประเคน ทุกวันนี้ญาติโยมมาทำบุญในวันพระอย่างเช่นวัดอาตมา ก็เช่นเดียวกันนะของที่จะ ยกทีเดียวนะ ยากนะแล้วทีนี้ ของมันก็เยอะนะบางครั้งก็ชนชนชนกันอย่างนี้ อย่างนี้ก็มีปัญหานะมีปัญหาเหมือนกัน ดังนั้น ต้องทำให้ถูกเป็นยังไงดูข้อที่สองนะประการแรกก็คือ ประการแรกก็คือว่าของนั้นไม่ใหญ่เกินไป ประการที่สองก็คือเข้ามาในหัตถบาท ก็หมายความว่าหัตถบาทในที่นี้ ท่านพระภิกษุที่นั่งอยู่ ก็นับจาก เข่าที่พระภิกษุนั่งอยู่นี้ออกไป หนึ่งศอกกับหนึ่งคืบนะหนึ่งศอกกับหนึ่งคืบ ก็ประมาณ ก็ประมาณหนึ่งศอกกับหนึ่งคืบนะโยมที่จะถวายนั้นต้องเข้ามาในหัตถบาทคือเข้ามาในบ่วงแขนในระหว่าง หนึ่งศอกกับหนึ่งคืบนี้ถ้าไกลไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะเป็นในลักษณะเหมือนกับไม่ต้องการที่จะถวาย นะต้องเข้ามาในบริเวณนี้ นะก็แสดงว่าเข้ามาใกล้อยู่พอสมควรนะเข้ามาอยู่ในบ่วงแขนของพระภิกษุ นะหัตถะหัตถบาทปาสะปาสะแปลว่าบ่วงหัตถะแปลว่าแขน นะ ก็ประมาณ หนึ่งศอก กับหนึ่งคืบนะนับจากเขาที่พระภิกษุนั่งออกไป โยมต้องเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้แสดงว่า ของที่วางไว้อยู่ในโต๊ะยาวๆอย่างนี้โยมยืนอยู่ฝั่งโน้นแล้วพระรับอยู่ฝั่งนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่า องค์ประกอบข้อที่สองนั้นผิดไปนะใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน มาดูองค์ประกอบข้อที่สามก็คือว่า โยมนั้นต้องน้อมเข้ามาน้อมถวาย นะน้อมถวายก็คือว่า ก้มศีรษะลงหน่อยนึงหรือว่าก้มกายลงหน่อยนึงน้อมเข้ามาถวาย แต่ถ้าในลักษณะที่ไม่น้อมเข้ามาถวายอย่างเงี้ย นะ ก็ รับไม่ได้นะรับไม่ได้จะยืนแข็งทื่อๆอย่างนี้ก็รับไม่ได้ นะไม่แสดงความเคารพ ประการที่สี่ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ถวายได้นะประการที่สี่ เราจะเห็นว่าสมัยพระพุทธเจ้าไปพักอยู่ที่วัดป่าเลไล นะก็มีช้างไปวัวตังวัวถากนะก็มีลิงนำน้ำผึ้งไปถวาย ในลักษณะอย่างนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าสัตว์เดรัจฉานก็สามารถที่จะถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ ประการสุดท้ายก็คือภิกษุจะรับด้วยกายหรือว่าของเนื่องด้วยกายก็ได้ ก็คือเวลาโยมมาถวาย นะไม่ว่าจะเป็นโยมผู้หญิงโยมผู้ชายพระภิกษุนั้นจะ เอามือรับสดๆเลยก็ได้หรือว่าจะเอาผ้านั้นไปรับก็ได้ นะก็ไม่ผิดอะไรแต่ว่าในสังคมไทยบ้านเราถ้าเกิดว่า ผู้หญิงมาถวายพระภิกษุไม่ชายผ้าอย่างนี้ก็ดูไม่งามดูไม่เหมาะสม นะประเพณีที่ใช้ผ้ารับนะก็สืบทอดต่อกันมาเพื่อความสวยงามนั่นเองหรือว่าป้องกันป้องกันอาบัติ นะป้องกันอาบัติให้พระภิกษุเหมือนกัน นี่คือองค์ประกอบที่ถูกต้องห้าประการดังนั้นในกรณีไหนก็ช่างถ้าเกิดว่าไม่ครบองค์ประกอบในห้าประการนี้ก็ถือว่าเป็นอัน ถวายภัตตาหารนั้นไม่ถูกต้อง เมื่อไม่ถูกแล้วพระภิกษุที่ไปฉันก็เป็นเหตุให้ต้องอาบัตินะเป็นเหตุให้ต้องอาบัติทุกๆคำกลืนอาบัติปาจิตตี เพราะว่ามันก็มีต้นเหตุก่อนที่พระพุทธเจ้าจะบัญญัติสิกขาบทนี้นะในอดีต ก็คือมีพระภิกษุสงฆ์ของเรานะถือธุดงค์อยู่ในป่านะถือธุดงค์อยู่ในป่า เที่ยว เวลาบิณฑบงบิณฑบาตอะไรก็ไม่ไปนะเที่ยวเอาข้าวที่เขามาบูชาศาลเจ้า นะนำข้าวเหล่านั้นมากิน นะก็อ้วนท้วนสมบูรณ์โยมเขาก็ติเตียนนะว่าพระภิกษุรูปนี้ นะ นำข้าวในศาลเจ้าไปกิน หรือว่านำเนื้อมนุษย์ไปกินด้วยก็ไม่รู้นะเป็นเหตุให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ติเตียนมาพระภิกษุก็กราบทูลพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติสิกขาบทไว้ว่า อันหนึ่งภิกษุใดเกินกินอาหารที่เขายังไม่ได้ประเคนให้ล่วงลำคอ เว้นไว้แต่ น้ำและไม้ชำระฟันเป็นปาจิตตี ก็คือพระพุทธองค์นะเว้นไว้ให้ว่าน้ำกับไม้ชำระฟันหรือว่าแปรงสีฟันนี้ไม่ต้องประเคนก็ได้ฉันได้แต่ที่เหลือนั้นต้องประเคนหมดเลย นะฉันไม่ได้เลยนะถ้าฉันแล้วก็ต้องอาบัติปาจิตตี นี่คือเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมพระภิกษุสงฆ์จึง ฉันของที่ไม่ได้ประเคนนะฉันไม่ได้เลยเพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทไว้ นะเป็นศีลของพระภิกษุนั่นเองดังนั้นการที่เราจะฉันได้ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามองค์ประกอบทั้งห้าประการ ก็คือประการที่หนึ่ง ของไม่ใหญ่เกินไปบุรุษที่มีกำลังปานกลางนั้นพอยกได้ สอง เข้ามาในหัตถบาทสามน้อมถวายสี่ ผู้ถวายนั้นเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ประการที่ห้า พระภิกษุที่รับด้วยกาย หรือของเนื่องด้วยกายก็ได้นี่คือองค์ประกอบของการประเคนที่ถูกต้อง ดังนั้น อย่างเล่าไว้ในตอนแรกว่าเหตุที่ให้พูดในวันนี้ก็คือว่าโยม ไป ถวายอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นะก็กล่าวว่าจะจัดข้าวปลาอาหารให้เป็นที่เป็นทางของหวานอยู่เฉพาะของหวาน ข้าวปลาอาหารอยู่ส่วนข้าวปลาอาหารผลไม้อยู่ส่วนผลไม้แต่ก็ถูกตำหนิจากทายกบ้างนะตำหนิจากพระภิกษุบ้างว่าอย่าไปถูกอาหารนะนะมันขาดประเคนนะมันขาดประเคน โยมก็เลยทำให้รู้สึกใจไม่ดี ทีนี้เรามาดูว่าองค์ขาดประเคนนั้นน่ะ มันเป็นยังไงกันแน่นะองค์ขาดประเคนก็คือว่าไปถูกแล้วมันขาดประเคนพระภิกษุนำมาฉันอีกไม่ได้ต้องอาบัตินี่ก็เรียกว่าองค์ขาดประเคน ในพระศาสนานั้นองค์ขาดประเคนมันมีอยู่เจ็ดประการนะมีอยู่เจ็ดประการ ประการที่หนึ่งคืออะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง นะภิกษุรับประเคนแล้วเปลี่ยนเพศเป็นหญิงนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง รับประเคนแล้ว มรณภาพ ประการที่สอง ประการที่สาม รับประเคนแล้วลาสิกขา ประการที่สี่ รับประเคนแล้ว หันไปเป็นคนเลว ประการที่ห้า รับประเคนแล้วให้สามเณรหรือคฤหัสถ์ไป ประการที่หกรับประเคนแล้วสละไปโดยไม่มีเยื่อใย ประการที่เจ็ดรับประเคนแล้วถูกชิงเอาไปหรือถูกลักเอาไป เราจะเห็นว่าองค์ของการขาดประเคนในเจ็ดข้อนี้ ไม่มีข้อที่โยมไปถูกต้องแล้วขาดประเคน ไม่มีเลยนะ ดังนั้นให้เข้าใจให้ถูกต้องว่า โยมเขาถวายอาหารไปแล้วเขาจะช่วยจัดแจงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้สวยงาม เพื่อจะได้ภาพที่ประทับใจนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มมากขึ้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะไม่ได้ขาดประเคนใดๆทั้งสิ้น นะไม่ได้มีการขาดประเคนเพราะองค์ขาดประเคนเจ็ดประการไม่มีข้อนี้เป็นอันขาด นะไม่มีเลย องค์ขาดประเคนเจ็ดประการประการที่หนึ่งท่านบอกว่า รับประเคนแล้ว เปลี่ยนเพศเป็นหญิงก็คือพระภิกษุเมื่อรับประเคนเสร็จบาปกรรมของตนเองที่เคยทำมานะมาเข้ามาเบียดเบียน นะเข้ามาเบียดเบียนทำให้เพศของพระภิกษุนั้นกลายเป็นผู้หญิงไป นี่คือประการที่หนึ่ง นะทำให้ขาดประเคนเลย ประการที่สองรับประเคนแล้วมรณภาพก็คือพระภิกษุนั้นตายพอตายลงนะ อาหารนั้นก็ขาดประเคนทันที นะขาดประเคนทันที ต้องประเคนใหม่นะครับ ต่อมาประการที่สามรับประเคนแล้วลาสิกขานะรับประเคนไว้แล้วก็สึกไปนะอาหารนั้นก็ขาดประเคน ประการที่สี่รับประเคนแล้วหันไปเป็นคนเลวก็คือว่าเมื่อรับประเคนแล้วเป็นเหตุให้ต้องอาบัติปาราชิกนะ ก็กล่าวลาสิกขาไปนั่นแหละจึงจะขาดประเคนแต่ถ้ายังไม่กล่าวลาสิกขาไปก็ยังไม่ขาดประเคน นะประการที่ห้า รับประเคนแล้วให้สามเณรหรือคฤหัสถ์ไปก็คือเรารับประเคนมาแล้วเราบิณฑบาตนะถือว่ารับประเคนมาแล้วแล้วก็ให้สามเณรหรือว่าให้คฤหัสถ์ไปอย่างนั้นขาดประเคนถ้าเราต้องการฉันใหม่เราก็ต้อง ให้นะสามเณรหรือคฤหัสถ์นั้นถวายให้เราใหม่เลยจึงจะฉันได้ นี่คือประการที่หกประการที่เจ็ด รับประเคนแล้วสละไปโดยไม่เยื่อใย นะข้าวปลาอาหารต่างๆที่เราได้มานะเราสละไปเลยนะไม่ต้องไม่ต้องการกินอีกแล้วนะไม่ต้องการฉันอีกแล้ว นะพอแล้วก็สละโดยที่ขาดไปเลยไม่ต้องการเอามาฉัน ประการสุดท้ายถูกชิงเอาไปถูกลักเอาไปนะรับประเคนไว้แล้วโจรมาขโมยเอาไปนะโจรมา ชิงเอาไปในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ขาดประเคนดังนั้น องค์ของการขาดประเคนเจ็ดประการนั้นไม่มีเลยเกี่ยวกับโยมไปถูกต้องหรือว่าไปช่วยจัดข้าวปลาอาหารไปอังคาสนะทำให้ สะดวกในการฉันหรือว่ายืนอยู่ข้างๆคอยดูว่าอันไหนขาดเขาก็ตักมา ใส่บาตรให้อีกนะในลักษณะอย่างนี้ นะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมนั่นแหละนะไม่ได้ขาดประเคนอะไรเลย ดังนั้นวันนี้ ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการถวายที่ถูกต้องมา แล้วก็ องค์ของการขาดประเคนมาเล่าให้กันฟังนะเพื่อที่จะได้เข้าใจได้ถูกกัน นะเข้าใจได้ถูกต้องเมื่อเข้าใจถูกแล้วเราก็จะช่วยพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป นะขอให้ทุกคนเจริญในธรรมทุกคน